It's a very inspiring place to be in, to be engaging to find development solutions.
และผู้คนที่คิดเหมือนกันจะมาเจอกันจะมาเรียนรู้กันนั่นคือห้องแลบที่จะเปลี่ยนแปลงโลกครับ
ลงมือทำจริงเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
SDG Lab เป็นโครงการแห่งแรกในเอเชีย
It's a pleasure to be here today at the SDG Lab that has been set up by the Thammasat University and the AIS team. I'm very grateful to both partners for coming together. I will be following the SDG Lab very closely and looking at the prototypes that emerge and seeing how we as the UN can support you in your efforts to scale up and take some of these prototypes to become marketable solutions for the country and the world in the future.
But if you say you can lead a sustainable life and be the most cool person and you can use the most modern technology, then I think you have a much better chance in succeeding.
อาคารป่วย100 ปีนั้นเนี่ยเราสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้มีการศึกษาหาความรู้ให้ทั้งประชาชนนักศึกษารวมตลอดไปจนกระทั่งถึงผู้ที่สนใจในเรื่องของการที่จะลงมือทำปฏิบัติมาใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อทดลองให้เกิดผลจริงแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงค่ะ
พื้นที่ที่เป็นลงมือทำมีโซนเฉพาะที่เราเรียก Maker Space ก็มี Co-working Space นะครับมีพื้นที่ให้ทำงานจะเป็น Living Lab คือ lab ที่มีชีวิต
เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนอกเหนือจากให้บริการด้าน digital service เรายังทำธุรกิจภายใต้การคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม เราเองเลยนำเอาสิ่งที่เราแข็งแรงก็คือเรื่องของ 5G เรื่องของ IoT เป็นเทคโนโลยีในอนาคตในการที่จะต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆและเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยประหยัดพลังงานนะครับเพื่อให้เกิดนวัตกรรมแบบยั่งยืนในอนาคต